อี พี เก้าสิบสอง ภาพนิมิตในสมาธิ มันคือมโนหรือจินตนาการของจริงกันนะ จุดสังเกตว่ามโนหรือจินตนาการของจริง มิติสามเท่ากับคิด ทุกข์เท่ากับตัวปลอม สังเกตที่ถ้ามโนคือคิด คิ้วจะขมวด หน้าตึง จะนำพาสู่ฟุ้งซ่าน คิดวกวน อึดอัด เครียดและทุกข์ มิติสี่ห้าเท่ากับสติรู้สึก ถ้าจากจินตนาการของจิตเดิมแท้ สุขเท่ากับตัวจริง คิ้วจะคลาย หู ตา จมูก ปาก กราม แขนขา ตัวจะคลายทุกส่วนครับ ความคิดในหัวที่คอยกรอกหู คืออัตตาตัวปลอมพาฟุ้งซ่าน หากเราแยกแยะตัวจริงตัวปลอมออกจากความคิดเราได้แล้ว อัตโนมัติแห่งจิตเดิมแท้ ก็จะทำงานอย่างไหลลื่น ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า